เป็นลูกค้ากับ HFM มาประมาณ 2 ปีแล้วค่ะ
1 ปีได้ครับ
3 เดือนค่ะ
ครูเบียร์นะเพจนางฟ้าอยู่
รู้จักผ่านทาง YouTube ครับ
เพื่อนแนะนำ
เราจะได้รู้เกร็ดหรือ trick จากโค้ชในบรรดาโค้ชที่เราบางครั้งเราหาไม่ได้
คือหนึ่งได้รู้กลยุทธ์แนวโน้มด้านการตลาดสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน
ได้ความรู้ 2 ก็คือความมั่นใจในเทคนิคต่างๆ ในการเข้าออเดอร์นะจากโค้ชทั้ง 3 ท่าน
เป็นรางวัลที่1 300 เหรียญค่ะ
วันนี้ได้รับรางวัลเป็นเงินฝาก 100 เหรียญ
Support ค่อนข้างดีมากๆเลย เคยมีเคสว่า slippage มีการเคลมคืนได้เราก็เลยค่อนข้างมั่นใจแบบกับ HFM เลย
ถอนเงินเร็วมาก
Spread ที่ต่ำกับค่า swap กราฟที่ค่อนข้างเสถียรไม่ค้างลื่นไหลดี
เติบโตแน่นอน เพราะว่า HFM เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่เป็น number one ในเมืองไทยได้เลย
แล้วก็จะรู้ว่าบกนี้ ดีนะฮะ